วัดจันทรังษีวราราม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าพระกฐินสามัคคี และผ้าป่าสามัคคีสัตตมหาทาน หางผ้าพระกฐิน และพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระสถูปเจดีย์นพรัตน์ ณ วัดจันทรังษีวราราม ตำบลนาดี อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ในวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน 2566 เนื่องด้วยทางเรือนชานสถานธรรมชัยพรเชียงแสน พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ นำโดยคุณวรัญยุทธ จนธนชัย หรือสานุสังขาร ท่านอาจารย์พ่อดุ๊ก เครางาม และคุณท่านปรินทร์ อภิธนาศรีวงศ์ หรือประธานกรรมการบริหาร เจ้าของบริษัทสตาร์เฟล็กซ์ จำกัด มหาชน มีความประสงค์จัดทอดผ้าพระกฐินสามัคคี และผ้าป่าสามัคคีสัตตมหาทาน หางผ้าพระกฐิน และพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อนำรายได้ซื้อที่ดินถวายวัดจำนวน 12 ไร่ ราคา 1,200,000 บาท จึงขอบอกบุญกุศลมายังท่านผู้มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพทอดผ้าพระกฐินสามัคคี และผ้าป่าสามัคคีสัตตมหาทาน หางผ้าพระกฐิน และพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระสถูปเจดีย์นพรัตน์ในครั้งนี้ ตามกำลังศรัทธาให้สำเร็จลุล่วง เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการต่อไป สุดท้ายนี้ ขอสิริผลมงคล บุญกุศลจงหนุนนำ ให้ท่านเจริญด้วยสิริสวัสดิ์ เจริญศรีเจริญชน เจริญสุข เจริญผล เจริญพันธุ์เสมอสมัย นิราศปราศจากทุกข์โศก นิราศปราศจากโรคภัย ท่านจะประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอผลบุญบารมีกุศลดลบันดาล ให้ท่านสมประสงค์ทุกประการเทอญ กำหนดการ วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและผ้าพระกฐินแห่รอบพระอุโบสถ วัดจันทรังสี เวียนทักษิณาวัตตะสามรอบ เวลา 16 นาฬิกา พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและกองผ้าพระกฐิน ตั้ง ณ บัณฑศาลา วัดจันทรังสี เวลา 17 นาฬิกา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ 10 รูป เจริญพระพุทธมนต์เย็น ฉลององค์ผ้าพระกฐิน วันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา พิธีตักบาตรทำบุญ ถวายภัตตาหารเช้า แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร เวลา 8 นาฬิกา 39 นาที พิธีประกาศองค์การเทวาภิเษก บวงสรวงเทพยดาเจ้า และครูบาอาจารย์ จุดเทียนชัย เปิดศาลสุวรรณพลับพลาชัย เวลา 10 นาฬิกา 29 นาที พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุในพระสถูปเจดีย์นพรัตน์ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที